วันนี้ทัพทีมแจกสามพันเหรียญครับหลวงปู่ครับ
ถวายหลวงปู่หาลัง
ถวายหลวงปู่อีกห้าลังค่ะน้อย
ไปรับมองจังไหนเหรอจังที่ได้
ป้าแสดงว่าหลวงปู่อยากได้หลวงปู่มาไปรับอยุใสมานังไปรับบอกยังไหนแสดงว่าเหรียญนี่คักเติมด้วยพี่น้อง เนื้อเหรียญนี่ว่าธรรมดาขนาดหลวงปู่ยังสิไปตัวแถวเหรียญแจกยังสิไปรับมาแทนครับไม่จริงสิไปรับมาให้หลวงปู่ครับ
ถวายพระพรหมเหรอ ถวายวันไหน วันนี้เสียไผ่ถวายพระพรหมสิบห้าลัง
พระพรหม พระพรหมถวายอีกสิบห้าลังครับหลวงปู่ครับสาธุถวายองค์ใหญ่อีกหนึ่งองค์ครับหลวงปู่ เดี๋ยวไม่ตั้งไปใช้กันหน่อย
พ่อว่าเนี่ย เออ อาจจะดีแล้วนี่จังพิจารณาซ่อง
กำหนดการที่คนทำว่าเจดีย์เราไม่เกินสองปีเราต้องเสร็จ
หลวงปู่ครับเจดีย์ มูลค่ากันหลายล้านร้อยล้านขึ้น ร้อยสามสิบหกล้าน ขอบารมีหลวงปู่ประกาศให้ทุกคนได้ทราบได้ร่วมอนุโมทนา
เราสัญญาสองปีเอง
ภาวนาไว้สร้างเจดีย์หลวงปู่ร้อยสามสิบหกล้านใช้เวลาในการสร้าง จำนวน สองปีครับหลวงปู่ครับสาธุฮะเทียมฮะเทียมเงินบ่พ่อกับเสียวน้ำมูเพิ่นมาอยู่นี่แหละครับ ผู้ละหาผู้ละสี
อันเมื่อวานก็ไปเมินหินอยู่ หลวงพี่แค่เอาแต่นั่นจักเจ อัน อันเขาเจ้าสิบ่มั่งเอาไม่เอาอย่างดี
ของเงี้ยนี่สร้างศาลาการประเรียนสามล้าน
บอสเอสามสิงห์ครับหลวงปู่
ครับ
บอสเอสามสิงห์สามสิงห์โมเลตผู้สั่งเหรียญหมายคู่เนี่ย ภาวนาตนถวาย สร้างสาราการประเรียนให้วัดสวนธรรมปิติอีกสามสิบล้าน สาธุพูดให้สาธุให้รวยสามสิบล้านเด้อ
สิไปเบิกจากธนาคารใดจังสิได้
คนเขาไม่อยู่ กูตอนตอนนี้กี่ล้าน ของของอินเตอร์เท่าไหร่ของ คนจะได้ร่วมบุญด้วย ของอินเตอร์กี่ล้านกันเนาะ พญาพาลีเบื้องต้นสร้างโบสถ์สิบล้าน
แต่พญาพาลีกระสร้างโบสถ์อีกสิบล้านครับหลวงปู่ เบื้องต้นนี่นี่ตั้งต้นให้ แต่ว่าโบสถ์นี่มันหลายอย่างกับทั้งแอวขันทั้งสาราทั้งลูกนิมิตก็แล้วง่ายครับหลวงปู่เนี่ย
โอ้ตั้งใจเป็นเดือนที่สามทั้งเสียแล้ว
ทั้งโบสถ์ทั้งศาลาครับหลวงปู่ครับเดี๋ยวนี้ มีแต่บารมีหลวงปู่วัดสวนธรรมพิธีสร้างโดยบารมีหลวงปู่ทั้งหมดทั้งมวลเลยครับ
รุ่นสายมูห้ารุ่นคือเขาร่วมสร้างกุฏิ ที่ประกาศออกไป
โอ้เมื่อวานพญายทัพภาคสองอันทหารดีใจพนะ
ครับ
แล้วที่บุกฮอด บุญเส้นซาปนะ
โอ้
ที่พระพุทธประจำโตที่ไปเมื่อวาน
เออ เออให้เพิ่นไปซะเป็นกำลังใจ เอียะไปวาน ยะนะโมทริยะไรปนะนาระ นาเทรียไม่จังยังพุทธนะโมเยเทียพุทธเยเทียปนะ โอ้ แปลว่าไม่ ของขังเบิดปนะ
สาธุ ข้าถากันเขมรสนะมิตรไทยสนะครับวันนี้หลวงปู่
อันเพิ่นเข้าเจ้ากับเหม็นศพอยู่ว่าท่านในแหงบันไดอยู่
หลวงปู่ก็ไปเห็นครับครับ หลวงปู่ไปทุกมือวะครับ
อันอันสุดท้ายไปแล้วที่จมมัน ขอมให้เล่าฟัง
ก็มาเลยครับ
สโนสแนนนำกรุอังคริยาโมยาสิกาเย่ปะว่า อันภาษาอันยากพญายยุตีนเขาพระพิหารเพิ่น
ครับ
เพิ่น พระเจ้าก็เลยลอยอัน เพิ่นไว้ในธรรมค่อม คือพญายกุศลามแหง พญายธรรมโก ซึ่งพญายบุญ น้อง บ้านน้องแก่ ก็ติดไปยุ่งหัน พญายหมานก็ไปยุ่งหันพญายพ่อไปยุ่งหัน โอ้สนุกสแน่นหลายที่นอกจิตอยู่ ได้เราเรื่อง เขมรโบราณ
ครับ
ก็มีเสื้อพญานาคด้วยดอก ได้เมียพญานาคสองคนเรียกว่าสองพระองค์ อันนายท่องก็ได้ลูกพญานาค เป็นเมีย อันสุริยาวรมันที่เจ็ดก็ได้นางพญานาคเป็นเมียโอ้ไม่ใช่เสื้อ นาคมัดตัวหรือว่า
สาธุครับ
โอ้ดีดีดีก็เลยว่า
ครับ
ก็เลยกล่าวถึงอันพญาละแวก ของ สุริยาวรมันที่สาม
ครับ
พ้นเส้นนี่เป็นเสียพระวงศ์เรื่อง
เสียเป็นเป็นเสียเลยครับ
เออ เสียพระวงศ์พญาละแวก อันอัน อันปีนต้องที่แม่เว่าก้มบอกพระเจ้า
มาอยู่กับทีกับน้อย
เอาจังสี่ล่ะ
พีกไปพีกมาเดี๋ยวผม
เออโอ้ เออแต่จมในใจโอ้ยบอกบอกพุ่นเส้นเนาะ
สาธุ หลวงปู่บอกแท้แล้วพี่น้องลูกศิษย์ลูกศิษย์หลวงปู่ชื่นใจแล้ว
อันอันไปเห็นพระนี่เจ้โอ้ยเท่านี้ก็เป็นเสียพระวงศ์คือกันด้วย
เนี่ย เป็นมอมครับ มอมขี้
เออเป็นเสียพระวงศ์คือกันด้วย
ต้องอย่างนี้ไงพวกนี้ขาย
อันเคยเห็นแต่ปฐมพงศ์ ได้นามสกุลนางจำปาสักท่าทางว่าไง
ผู้ถ่ายผู้ถ่ายยังไงกัน
พญายปฐมพงศ์
ห้าคนเอาเอาทุกคน
ลูกแก้วน่ะเป็นเสียกษัตริย์ได้ยังได้เกียรติอยู่
อันหลวงปู่เมตตาให้พรลูกหลานนะครับ
มันต้องใช้กล้องเบาๆน้ำหนัก ไม่ไหวถือไม่ไหว
ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระพุทธเจ้า ทั้งในอดีต ยี่สิบแปดพระองค์ เหลืออีกเก้าพระองค์ในอนาคตจงลงมาปกปักรักษา ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมเจ้าอดีตปัจจุบันอนาคต พระอริยสังฆเจ้าอดีตปัจจุบันอนาคต ผู้มีพระคุณทั้งหลายผู้รักษาแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นลม จงมาช่วยบันดลบันดาลให้พวกท่าน ประสบอายุวันนะสุขภละปรารถนาสิ่งใด ปรารถนาเงินให้ได้เงินปรารถนาทองขอให้ได้ทองปรารถนา อันนี้สินว่าปรารถนาเอาเลย <laughs> โอ้ยไปว่าจะไปใส่ซอยสักชีวิตพวกบิด เอ้ย อดทนเอาสุกูสุก้นซัวชีวิตนี่วิจิตเลย อันหายใจเงี้ยวๆไว้ วิทวิทวิทว่าวางอะไรล่ะ
อาถามมดนี่สาธุ ครับจัดอาราธนา พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิคุณหลวงพ่อพระราคาพุทธิตารามวรวิหารได้เมตตากล่าวสมโภชนียกถาและนำคณะสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนาเป็นลำดับสืบต่อไปครับ
ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ หลวงปู่ศิลา พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ วันนี้มากมายมากันคับคั่ง ด้วยบารมีของหลวงปู่ศิลานี้แผ่ไพศาลไปกว้างไกล มากมาย เพียงแต่ได้ยินคำว่าศิลานี้ก็ตกใจแล้ว <laughs> ศิลานี่แปลว่าหนักนะ <laughs> คุณปู่จะหนักแน่น มีเมตตาธรรมมีคุณธรรมที่สูงล้ำ ท่านได้ประพฤติปฏิบัติมา เรียกว่าตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง หลวงปู่ท่านจะปรารถนาสิ่งใด ล้วนแต่ สำเร็จทุกประการนี่คือคือบารมีเก่าของท่าน ได้ประพฤติปฏิบัติมาเต็มที่แล้วสมบูรณ์แล้วจะทำอะไรเพียงแต่คิด ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสมปรารถนา ด้วยทานบารมีด้วยศีลบารมีของ พระเดชพระคุณนั้นแก่กล้าแล้วถึงเวลาแล้วที่จะ มา โปรดกับญาติโยมทั้งหลายนี้เพียงแต่ท่านคิดท่านจะทำไม่โน่นทำไม่นี่ก็สำเร็จสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนี้ก็คือทานบารมีที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติมานั้นเรียกว่าถึงทางที่จะสำเร็จทุกประการแล้วเพียงแต่ท่านคิดท่านแนะท่านพูดญาติโยมก็พอใจกันแล้วเพียงแต่พูดอะไรเล็กๆน้อยๆโยมก็ชอบใจกันหมดแล้วนี่ก็คือบารมีของหลวงปู่นั้นท่านพร้อมแล้ว ถึงเวลาแล้วที่จะมาให้ลูกศิษย์ทั้งหลายที่ในที่ประชุมนี้และก็อยู่ต่างจังหวัด ได้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงดวงวิญญาณของเทพยาเจ้าทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณ วัดหลวงปู่ศิลานี้ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะ อภิบาลรักษาให้ท่านทั้งหลายที่มาในที่ประชุมนี้จะปรารถนาสิ่งสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบธรรมขอความปรารถนานั้นๆจงสำเร็จมโนรสสมความปรารถนาทุกประการเทอญ
สาธุ
ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโส ยะถา มณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโลโก วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขิ เต ภายุโกภวะอภิวาทนาสิ ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะ
รัตนัตยา
นุภาเวนะรัตนายเตชะสะโทกโลกพยาเวนะโสกาสันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิเวนัส โนเทสโต ชยเสติทนังลาภังโส เท ภะยังสุขังพลัง อายุจวันโนจะโพ ลังโอเท จยสวัสสตวัสสะจะอายุจะชีวเสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนะสทาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโส ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทาโสติภ
ภวันตุเต
วันตุเต
คณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านกราบลาหลวงปู่พร้อมๆกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อรหังสัมมา
พุทธังภควันตังอภิวานเท มิ
ส
สวาคาโตภควตาธัมโม
สวา
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต
หลวงพ่อครับเสร็จแล้วเดี๋ยวนิมนต์ไปด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมนำ
สาวกสังโฆ
เดี๋ยวเดี๋ยวนิมนต์ไปด้านหลังครับหลวงพ่อ
สังฆังนะมามิ
เปิดแอร์ห้องข้างหลังไว้ให้หลวงปู่หน่อยนะ
เมตตาบารมีของหลวงปู่มหาศิราสิริจันโท กับหลวงพ่อวรคำโกสิตารามวัดของเจ้าประคุณสมเด็จโต และเมตตาโดยเฉพาะยังมณฑลพิธีทั้งสองบารมี ได้อธิษฐานจิตในเหรียญวัตถุมงคลที่ระลึกอายุวัฒนมงคลหลวงปู่มหาศิราแปดสิบเอ็ดปีเป็นที่เรียบร้อย ตลอดทั้งพิธีเทวาภิเษกเหรียญพระพรหมของหลวงปู่มหาศิรา สุดท้ายท้ายที่สุดนี้ ด้วยบารมีขององค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์อันมีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเป็นต้น ขอให้ทุกท่านที่นั่งอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ทุกท่านสำเร็จสมปรารถนากันทุกคน ร่ำรวยแล้วก็มาสร้างเจดีย์ต่อเด้อ เจดีย์นะครับเมื่อทำการสร้างสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วภายในเวลาสองปี ก็จะมีพิธีสมโภชเจดีย์ แล้วก็จะเจ้แก้บนนะครับแก้บนครั้งใหญ่นั่นก็คือเจดีย์ได้ภาวนาไว้จะบวชพระฉลองอารามสมโภชพระเจดีย์จำนวนเก้าสิบเก้าองค์ นะใครอยากจะบวชตอนนี้เปิดรับสมัครเก้าสิบเก้าองค์ นะ ผู้ใดสิบวชเก้าสิบเก้าองค์นะเรียนเชิญนะครับ เตรียมตัวไว้อีกสองปี สำเร็จตามบารมีหลวงปู่สาธุดังๆ
แล้วก็จะมีพระเก้าสิบเก้ารูปแล้วก็มีรับไม่อั้นแล้วก็
โอ้
ทีมเราจะ
หลวงปู่บอกให้ผู้หญิงบวชเหมือนกัน ไม่ยิ่งกับบวชได้เป็นพระภิกษุณี โดยการนำของ หลวงแม่ติ๋ง <laughs> ผู้หญิงก็บวชได้เป็นสามเณรีบ้างหรือว่าจะเป็นภิกษุณีบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วผู้หญิง นะครับสุภาพสตรีแม่ออกผู้ใดอยากจะมาบวชเป็นพระภิกษุณีก็เรียนเชิญได้สุภาพบุรุษก็บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ ประกาศบารมีหลวงปู่สาธุดังๆผู้ใดสาธุแห้งก็มาผ่านในมดเอมดศีล ผู้ใดสาธุแห้งก็มาผ่านในได้พระแจก เป็นจังไดเนาะมันจะสิโคกันมาเลย
ผู้หญิงใช่ไหม
สาธุนะครับ